พระคาถาเก่าแก่โบราณ ผู้ใดสวดภาวนาเป็นประจำ ชีวิตจะประสบความเจริญรุ่งเรือง ใครค้าขายจะบังเกิดโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูน พระคาถาบูชาเงินจากพระอาจารย์ขันสิริจันโท อาจารย์เล่าว่าพระคาถานี้ได้จากนักธุรกิจท่านหนึ่งเมื่อ 19 ปีก่อน นักธุรกิจท่านนี้มีเงินประมาณ 50 กว่าล้าน เคยเป็นขอทาน ได้พระคาถานี้มาจากพระธุดงค์เมื่อ 30 กว่าปีก่อนที่จะพบพระอาจารย์ ก็นำเงินมาบูชาด้วยคาถาบูชาเงิน เปลี่ยนเงินใหม่ทุกครั้งที่ได้เงิน โรยแป้งหอมทุกวัน ต่อมาท่านก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เมื่อถูกแล้วก็ไม่ประมาท ยังบูชาคาถาบูชาเงินทุกวัน ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าตามนี้ อิติบูชา จะมหาราชา สัพพะเสนหา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ